อยากใช้งานมือถือ 5G คิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่คะ Vivo จัดให้ที่ 9,999 บาทเท่านั้นสำหรับ Vivo Y72 5G เครื่องนี้ เขามีคอนเซปต์นะคะว่าอยากให้เราเนี่ยได้ใช้ 5G ทุกที่ทุกเวลา แต่ว่าใช้จริงๆเป็นยังไงวันนี้พาไปดูกันเลย เริ่มกันด้วยเรื่องของกล้องนะคะ ก่อนจะไปเล่าต่อดูสเปคกล้องหน้ากล้องหลังของเจ้าตัวนี้กันนิดหนึ่ง เป็นไงบ้างคะ สเปคกล้องเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยในราคาเท่านี้ และคุณภาพที่ออกมาค่ะ อุ้มเนี่ยมีความประทับใจอยู่หลายโหมดเลยนะคะ ที่วันนี้เดี๋ยวจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังกันเอกลักษณ์สำคัญของ Vivo ค่ะ อย่างแรกที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของ Skin Tone นะคะ เขามักจะทำ Skin Tone ได้ดีกว่าเพื่อนๆในกลุ่มราคาเท่าๆกัน ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังเองก็ตามค่ะ และเจ้าตรงนี้สิ่งที่ทำให้อุ้มประทับใจมากๆ ก็คือเรื่องของ Super Night Mode อยากจะให้ดูกลุ่มภาพนี้นิดหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยคือภาพจริงๆเนี่ยมืดมากๆ เขาใช้อัลกอริทึมนะคะ ที่ถ่ายภาพมาในไฟล์เป็นลักษณะของไฟล์ RAW เพื่อจัดการนะคะ พวก noise อะไรแบบนี้ค่ะทำให้คุณภาพภาพการถ่ายภาพในเวลากลางคืนนะทำออกมาได้น่าประทับใจมากนะคะ แล้วก็เมื่อเราซูมเข้าไปก็จะเห็นว่าวัตถุหรือว่า ข้าวของที่อยู่ในภาพเนี่ยยังมีความคมชัดอยู่นะคะ แม้ว่าเราจะถ่ายในพื้นที่ที่แสงน้อยมากๆแบบนี้ อันนี้คือทำได้ดีมากๆการถ่ายคนในที่แสงน้อยเช่นเดียวกันนะคะ ปกติเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของแบบ skin tone หน้ามัน หรือว่าหน้าคล้ำนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะถ่ายคนในเวลากลางคืนออกมาได้ดูสิ หน้ายังใสอยู่นะคะ แล้วก็เป็นภาพที่เราอยากเห็นก็คือไม่ได้สว่างจนเกินไปนักนะคะ ก็ยังถ่ายได้สวยงามดี ส่วนกล้องหน้าเองค่ะ เขามีนะคะในส่วนที่เป็น soft light band มาให้เป็นยังไงไปดูตัวอย่างคลิปนี้กันหน่อย
อีกโหมดนึงนะคะที่ทาง Vivo เนี่ยทำได้ดีมาโดยตลอดเลยก็คือการเติมแสงกล้องหน้า เช่นสมมุติอุ้มเนี่ยเลื่อนไปที่คำว่า photo นะคะ แสงมันมืดมากใช่ไหมแถวนี้ เขาก็จะมี selfie fill light ขึ้นมาให้แบบอัตโนมัติเลย ใช้ได้หลาย ๆ โหมดเลยนะคะ ทั้ง Portrait ทั้ง Night Mode เดี๋ยวอุ้มลองถ่ายให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นทั้ง Night Mode นะคะ ผสมกับการเติมแสงด้วย นี่ก็จะได้ออกมาสว่างแบบนี้
นอกจากเรื่องของการถ่าย Super Night Mode นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังเองก็ตามค่ะ Skin Tone เวลาถ่ายเวลาเซลฟี่ปกติค่ะ ตัวนี้ก็ทำออกมาได้สวยมากๆนะคะ คือไม่ได้รู้สึกว่าขาวเวอร์เกินไป หรือว่าปากแดงเกินไปพวกนี้ทาง Vivo เนี่ยเขาจัดการให้อัตโนมัติเลย แล้วก็เรายังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวอุ้มพาไปดูนิดนึงนะคะ ในส่วนของกล้องหน้านะคะ ถ้าสมมุติ นี่อุ้มกดที่ Beauty มันสามารถที่จะปรับแต่งได้นะคะ ทั้งเรื่องของ Face Beauty Skin tone นะคะ หรือว่าการปรับแต่งอื่นๆ แล้วก็สามารถที่จะปรับในเรื่องของมี pose มาให้ เป็นคล้ายๆกับเป็นแบบตัวอย่างนะคะ ให้เราถ่าย เช่นสมมติอุ้มจะเลือกเป็นช็อตนี้นะคะ อุ้มก็แค่ทำตามนะคะ มันก็จะถ่ายอัตโนมัติเลย ดีมากเพราะว่าเวลาเราถ่ายกับแฟนหรือว่าเราถ่ายกับเพื่อน เราก็มักจะนึกช็อตไม่ออกใช่ไหมว่าเราจะถ่ายแบบไหนดี แต่ตัวนี้นะคะสามารถกดตามได้แบบนี้เลย ยังไม่พอเพียงแค่นี้ค่ะ ตัว Vivo Y72 5G ตัวนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับเลนส์ที่เป็นเลนส์ macro อีกด้วย อุ้มได้ทดลองนะคะ ไปถ่าย macro หลายๆช็อตคือตัวนี้เข้าใกล้ได้ที่ระยะ 4 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ดูภาพที่ทำออกมา จัดการเรื่องของรายละเอียดของภาพนะคะ เวลาเราเข้าไปถ่ายวัตถุที่มันชิ้นเล็ก หรือว่าใกล้ๆออกมาได้ดีด้วยเลนส์ macro ตัวนี้นั่นเองค่ะให้ดูตัวอย่างที่เป็นภาพเซลฟี่เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะอันนี้ก็คือน่าสนใจมากๆเลย สิ่งที่ทำให้การถ่ายภาพนะคะ ด้วยกล้องหลังเนี่ยของตัว Vivo Y72 5G ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากก็คือมันมีเรื่องของ Eye Auto Focus นั่นเองในกลุ่มราคาประมาณนี้เนี่ยแทบไม่เห็นโหมดนี้อยู่ในสักเครื่องเลยนะคะ แต่ว่าในตัวนี้เนี่ย Vivo เขาใส่มาให้ การทำงานของมันนะคะมันจะจับที่ตาของเรานะคะ ถ้าสมมุติเราไม่ได้หันหลังหรือว่าหันข้างจนไม่เห็นลูกตา ตัวนี้มันจะ track ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยโฟกัสได้ง่ายมากยิ่งขึ้นคืออุ้มเนี่ยไม่ต้องแตะโฟกัสเลยก็ใช้การเปิดไอตัว Eye Auto Focus แบบคลิปนี้แหละ
ไฮไลท์สำคัญที่สุดของตัวนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ Eye Auto Focus นั่นเองค่ะ สังเกตดูนี่คุณสามารถจะใช้งานได้นะคะ ทั้งในโหมดที่เป็น Portrait แบบนี้ค่ะ Night Mode เองก็จะเป็น Eye Auto Focus เช่นเดียวกัน แต่ว่าที่อุ้มชอบใช้เยอะๆก็คือโหมดที่เป็น Photo แบบนี้ คือไม่ว่านะคะพี่พิมจะเดินไปทางไหนเนาะถ้ายัง detect ตัวตาได้อยู่ค่ะ มันก็จะทำการ detect แบบนี้ แล้วดูดิสวยไหมสวยเลยนะนี่แล้วอุ้มทั้งเปลี่ยนมาใช้โหมด Portrait ค่ะ เราก็จะทำให้มันโฟกัสได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะถ่ายภาพที่มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น
ยังไม่พอเป็นแค่นี้ค่ะ ทาง Vivo เองค่ะ เขาใส่ตัวเลนส์ที่เป็น Super Wide Angle มาให้ ก็คือมันจะมีความกว้างของภาพมากๆนะคะ แล้วเราสามารถใช้เลนส์ตัวนี้ค่ะในการถ่ายไม่ว่าจะเป็นภาพในเวลากลางวันหรือภาพในเวลากลางคืนนะคะ ก็สามารถจะถ่ายออกมาได้คมชัดดี แล้วก็ที่ผมชอบอย่างหนึ่งค่ะใน Night Mode ที่เป็น Super Night Mode กล้องหลังเนี่ย มันจะมีเป็นฟิลเตอร์มาให้เลือกนะคะ หลายแบบเลย ลองดูตัวอย่างนี้
เดี๋ยวเรามาดู Night Mode กันนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างจะมืดเลย แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ปรับให้สว่างเท่านั้นค่ะ มันก็ยังมีสไตล์ให้เราเลือกอีกหลายรูปแบบเลย มีทั้ง Black and Golden ค่ะ มี Blue Eye มี Green Orange นะคะ แล้วก็ Cyberpunk หลาย ๆ รูปแบบให้เรา แต่สมมติอุ้มเลือกเป็นแบบไม่เอาฟิลเตอร์มาใส่แล้วอุ้มถ่ายดู ปึ๊บรอแป๊บหนึ่งนะคะ ดูว่าจะสว่างแล้วก็ชัดไหม นี่สว่างขึ้นมาเลยนะคะสำหรับรูปแบบนี้ในหลาย ๆช็อตนะคะ ที่อุ้มถ่ายเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอ่ะเอานี้ตรงนี้มืดกว่าเมื่อกี้อีกนะคะหนึ่งสองสามปึ๊บ ก็สามารถจะทำขึ้นมาได้สว่างเลย
แล้วจะไม่ให้พูดถึงเรื่องของการถ่ายวิดีโอก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะ Vivo Y72 5G เองตัวนี้ใส่กันสั่นวิดีโอแบบ EIS มาให้ถึงเป็น EIS ใช้งานได้ดีทั้งเลนส์ที่เป็นเลนส์ wide แล้วก็เป็นเลนส์ Ultra Wide ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปลองดูคลิปตัวอย่างนี้กัน
เดี๋ยวมาทดสอบกันสั่นกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าใส่กันสั่นที่เป็น EIS มาให้ค่ะ อันนี้จะเป็นเลนส์ wide ปกตินะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลองทดสอบตัวที่เป็น Ultra Wide ให้ด้วย เปลี่ยนเป็นเลนส์นะคะ Super Wide Angle ค่ะ ก็สังเกตดูว่ายังคงกันสั่นได้ดีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นสำหรับกล้องหลัง เดี๋ยวไปดูกล้องหน้ากัน ลองกล้องหน้ากันบ้างนะคะอันนี้ลองถ่ายแบบสุดแขนเลยค่ะ ชอบตรงที่มันสามารถที่จะปรับแต่งหน้าเราได้ค่ะ ถ้าสมมุติแบบใครที่ต้องการ beauty mode นะ หรือว่าสาย vlog ค่ะ ที่แบบอาจจะต้องการการปรับแต่งนะคะ ให้หน้าเราใสอยู่ตลอดเวลา หรือสาวๆที่แบบไม่ได้แต่งหน้าตื่นมา woke up like this นะคะ แล้วอยากจะถ่าย vlog เลยเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะเหมาะกับคุณมากๆเลย
ไม่ใช่แค่เรื่องของกล้องหลังอย่างเดียวนะคะ อย่างตัวอย่างที่เห็นกันไป กล้องหน้าก็สามารถที่จะทำเรื่องของการสั่นได้ ถือว่าโอเคนะคะ อาจจะแบบไม่ได้กันสั่นแบบเป๊ะๆเลย แต่ว่าอุ้มว่าสามารถจะยืดสุดแขนแล้วก็ถ่าย vlog ได้ แต่เราแค่อยากขยับเยอะแค่นั้นเองนะคะสำหรับกล้องหน้า และอีกหนึ่งความน่าสนใจมากๆค่ะ ก็คือเรื่องของการถ่ายภาพที่ 64 ล้านพิกเซลนะคะ อุ้มสามารถกดเข้าไปที่ More แล้วเลือกไปที่ 64 ล้านพิกเซลค่ะ ตัวนี้เราสามารถจะถ่ายภาพความละเอียดสูงได้ แล้วก็นำมา cap นะคะ เพื่อใช้งานบางส่วนของภาพ ก็คือเข้าไป crop นะคะ แล้วก็เอาไปใช้ได้ การถ่ายนะคะ 64 ล้านพิกเซลของตัวนี้ทำได้ไวดีแล้วก็คล่องตัวค่ะ ถือว่าถ่ายออกมาได้สวยเลย ไปดูต่อที่เรื่องของ performance กันบ้างนะคะ ตัว Vivo Y72 5G ตัวนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เป็นDimensity 700 นะคะ มากับ RAM 8 GB แล้วก็ให้ ROM มา 128 GB เลยที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นชิปเซตตัวที่เป็นรองรับเรื่องของโมเด็ม 5G โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น 5G แบบ SA หรือว่า NSA เองก็ตามนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งคู่เลย และหลังจากที่อุ้มมาเล่นเกม มันมาพร้อมกับลำโพงนะคะ ที่เสียงดังมากๆเลย มันมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Super Linear Speaker นะคะ ถึงมันจะมีลำโพงเดียวก็ตามนั่นแหละ แต่ทุกคนเสียงดังมากนะคะ ไม่ว่าอุ้มจะดู เมื่อกี้อุ้มก็นั่งดูหนังอยู่เนาะ แล้วก็มาเล่นเกมก็คือแบบให้พลังเสียงที่ดีสุดๆไปเลยแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ตัวนี้ก็จัดเต็มมากๆนะคะ ให้แบตมา 5,000 มิลลิแอมเลย แล้วก็มีระบบ fast charge 18 วัตต์อีกด้วย ที่อุ้มชอบอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักตัวเครื่องเบานะคะ 193 กรัม เทียบกับแบต 5,000 มิลลิแอมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้นะคะ มากับหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะคะ ขนาด 6.58 นิ้ว เป็นหน้าจอ Halo Full View Display ความละเอียดระดับ Full HD Plus นะคะ มีความคมชัดดี ถ้าถามอุ้มเหรอ อุ้มเสียดายแค่นิดเดียวจริงๆ ถ้ามันปรับเป็น High Frame Rate ได้จะเลิศมากนะคะ ที่ราคานี้ แต่ไม่แปลกที่จะปรับไม่ได้นะคะ แต่ก็ถ้าสังเกตดูค่ะ FPS ก็จะนิ่งๆ อยู่ที่ 30 แบบนี้เลย นี่เล่นมา 4 นาทีกว่าๆแล้วนะคะ ไม่มีความรู้สึกว่าร้อนไม่อุ่นเลยอะเอาว่าตัวเครื่องยังไม่อุ่นเลยนะคะทำดีมากเรื่องของการรักษาเรื่องของความร้อนนะคะ และแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนะคะ Vivo จัดเต็มมาให้ Ultra Game Mode นะคะ มาพร้อมกับMulti Turbo จัดเต็มมาให้นะคะ เพียงแค่เนี่ยสมมติอุ้มเล่นเกมอย่างนี้ใช่ป่ะ นอกจากจะอัดจอได้โดยที่คุณภาพไม่ตกนะคะ FPS ไม่ตกแล้ว อุ้มเลื่อนแถบมือเข้ามาอย่างนี้ มันก็จะมีเป็นเกม Assistant มาให้ด้านข้างๆตรงนี้นะคะ ปรับแต่งได้อีกนะ เวลาเราเล่นเกม คนที่ห่วงเรื่องของการชาร์จเนาะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าแบต 5,000 มิลลิแอมนะคะ อยู่ได้สบายๆ เล่นเกมเกมนึงก็หายประมาณ 3% อะไรแบบนี้นะสำหรับการเล่น ROV ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่มันให้นะคะที่ชาร์จที่เป็น 18 วัตต์มา เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของการชาร์จนะคะ ก็ชาร์จได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้ว ทีนี้ค่ะเดี๋ยวอุ้มอยากให้ดูตัวเครื่องใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง สีที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ชื่อสีว่า Dream Glow ค่ะ ชอบตรงที่มันเล่นสีมากๆนะคะ แล้วก็ให้สีสันที่สวยงามมากๆ เขาเนี่ยมีอีกสีหนึ่งค่ะที่ชื่อว่า Graphite Black นะคะ ก็จะเป็นสีดำๆค่ะ วางกล้องมาได้ดีนะ ถึงกล้องจะขนาดใหญ่แต่ก็ยังสวยงามอยู่นะคะ วางอยู่บนตัวเครื่องแบบนี้ ตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบ 3D นะคะ ด้านหลังมีความโค้งมนสวยงามดี แล้วเขาก็จะวางตัวที่สแกนลายนิ้วมือมาเป็นไว้ด้านข้าง ซึ่งจริงๆเนี่ยอุ้มชอบมากสุดนะ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้งานได้ถนัดมือสุดค่ะ และแน่นอนค่ะ เหมือนที่อุ้มบอกไปนะคะ ว่าตัวนี้ใช้งาน 5G ได้ทุกที่ทุกเวลาเลย อุ้มไปหัวหินก็สามารถใช้งาน 5G ได้นะคะ แล้วก็มากับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.58 นิ้วเป็นจอ Full HD Plus นะคะ ลำโพงนะคะถึงจะมีลำโพงเดียวค่ะ แต่ตัวนี้คือลำโพง Super Linear รุ่น 1612 ค่ะ ชอบมากเลยอะเสียงดังสุดๆไปเลย เดี๋ยวลอง test นะคะ เข้า Netflix ดูหนังให้ดูกันนิดนึงว่าเสียงมันจะดังสมกับที่อุ้มบอกไหมนะ
ส่วนคนที่อยากให้กำลังใจแบบใสๆ โอนมา บริจาคมาได้เลยค่ะ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ
เสียงดีมาก เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มันมาพร้อมกับนอกจากจากตัวลำโพงนะที่เป็น Super Linear 1612 แล้วค่ะ ก็ยังมีเทคโนโลยี Speaker Boost 3.0 มาให้อีก เอาเป็นว่าตัวลำโพงเนี่ยทำจากโลหะนะคะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าคุณภาพเสียงมันก็เลยจะได้ทั้งลักษณะที่เป็นแบบเสียงแหลมเสียงเบสเสียงกลางอะไรแบบนี้ค่ะ ถ่ายทอดออกมาได้ดีเลย ไม่ว่าคุณจะดูคลิปหรือว่าจะฟังเพลงเองก็ตามค่ะด้านหน้านะคะก็จะมีเป็นติ่งกล้องด้านบนค่ะ แล้วก็ทำขอบซ้ายขวาได้บางขึ้นนะคะ แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น แต่ว่าด้านล่างก็ยังคงมีชินอยู่นะ ถ้าถามอุ้มถ้าเล็กกว่านี้ได้จะสวยกว่านี้โดยรวมค่ะถืออยู่ในมือนะ ประมาณนี้สวยงามเลย สรุปแล้วนะคะที่ราคา 9,999 บาทค่ะ Vivo Y72 5G ตัวนี้จะทำให้คุณเนี่ยได้ใช้ 5G ทุกที่ทุกเวลาจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะเมื่อคุณแกะกล่องมาก็จะใช้งานได้เลย ถ้าสมมุติซิมของคุณเนี่ยรองรับค่ะ แล้วก็การใส่ซิมตัวนี้จะเป็น Dual Mode ด้วยนะคะ สามารถที่จะใส่ซิม 5G ได้ทั้ง 2 ซิมเลย นอกจากเรื่องของ 5G ก็มีอีกหลายเรื่องที่อุ้มประทับใจในตัวนี้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของกล้องค่ะ กล้องสามารถทำมาออกมาได้ดีในระดับมาตรฐานของทาง Vivo เขานะคะ แล้วก็ Night Mode เนี่ยสามารถที่จะถ่ายออกมาได้สว่างชัดเจนดี การเซลฟี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะคะ Vivo นี่คือขึ้นชื่อสุดๆอยู่แล้ว และอย่างที่ชอบมากคือสีนี้ค่ะ สี Dream Glow นะคะ สวยมากเวลามาเล่นกับแสงคืองามมาก น้ำหนักก็ดีที่ 193 กรัมนะคะ แถมแบตเนี่ยให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยด้วย ตัวหน้าจอค่ะก็สวยงามนะคะ มีขนาดใหญ่ดีแล้วก็เป็นจอตรงด้วย เพราะฉะนั้นในเวลาคุณเล่นเกมนะคะ ก็จะสามารถที่จะเล่นได้อย่างสบายๆ จับสบายนะคะ แล้วก็เรื่องความร้อนนี่คือซูฮกให้เลย อุ้มเล่นจบเกมเมื่อกี้เล่นจบเกมเลยนะคะ ไม่ร้อนเลยไม่อุ่นเลยด้วยซ้ำคือทำตรงนี้ออกมาได้ดีมากค่ะ ส่วนลำโพงนะคะก็เป็นลำโพงที่ สร้างความประทับใจให้อุ้มแหละ เพราะว่าเสียงดังมากๆว่าคุณจะดู Netflix หรือว่าคุณจะเอาไปฟังเพลงเองก็ตามค่ะ และทั้งหมดคือ Vivo Y72 5G นะคะ ในราคาเพียงแค่ 9,999 บาทเท่านั้น วันนี้อุ้มฝากไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ